สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้นี่ ผมได้เป็นพระท่ากระดานมาให้ชม นะครับ พระท่ากระดานเนี่ยนะครับเป็นพระเนื้อชิน นะครับส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะเป็น เนื้อชินตะกั่ว นะครับชินตะกั่วชินตะกั่วก็จะเป็นพวกชินสนิมแดงอะไรประมาณนี้ นะครับพระท่ากระดาน เป็นพระที่ มีเอกลักษณ์ในตัว นะครับที่ไม่เหมือนใคร นะครับพิมพ์เขาก็จะเด่นชัดเลยว่าเป็นว่าเป็นพระท่ากระดาน นะครับ ก็จริงๆแล้วจากการ จากการแบ่งพิมพ์เนี่ยก็จะมีพิมพ์ เกตตรงเกตคดเกตบัวตูม นะครับแต่จริงๆแล้วจริงๆแล้วในการสร้างพระก็คงจะมีแต่พระเกตตรง หมดแหละยาวๆนะครับแล้วก็ ต่อมาก็มีการบิดงอก็เป็นเกตคดแล้วก็ถ้ามีการหักก็สั้นๆเขาเรียกว่าเกตบัวตูม นะครับเนาะ ฉะนั้นนะครับพระท่ากระดานเนี่ย นะครับมีหลายกุ นะครับพระท่ากระดานนี่มีหลายกุ นะฮะ ถือว่าเป็นพระที่ น่าใช้นะ นะครับเป็นพระที่น่าใช้ นะครับสายเหนียวคงกระพันฮะสายเหนียวคงกระพัน นะครับเมตตามหานิยม นะครับสายเหนียวคงกระพันเมตตามหามหานิยมชินก็คือ ชนะอยู่แล้วนะครับฉะนั้นสายเหนียวสายเหนียวนี่เดินนำหน้ามาเลย นะครับสายเหนียวเดินนำหน้ามาเลย นะครับ ก็ พระท่ากระดานเนี่ยก็จะมีทั้งกูเก่ากูใหม่เป็นธรรมชาติของการสร้างพระนะครับไม่ไม่ใช่เป็นการธรรมชาติของการสร้างพระเป็นการธรรมชาติของการค้นพบพระ นะครับสร้างพระนะสร้างพร้อมๆกันนะแต่การค้นพบเนี่ยแตกต่างกัน นะครับการค้นพบแตกต่างกันเขาก็จะแยกนะจริงๆแล้วการแยกพระกูเก่ากูใหม่เนี่ยเขาจะแยก พบก่อนปี สองพันห้าร้อย กับพบที่หลังปี สองพันห้าร้อย นะครับแต่พบก่อนก็กูเก่าพบที่หลังก็กูใหม่นั่นเองส่วนใหญ่แยกกันอย่างนี้ นะครับพระกูส่วนใหญ่แยกกันอย่างนี้ นะครับอายุการสร้างก็หลายร้อยปีนะครับอายุการสร้างพระนี้หลายร้อยปี นะครับผมถือว่าพระอย่างนี้ดูสวยนะ นะครับดูสวยดูมันดี นะครับดูสวยดูมันดูแล้วสนุก นะครับมีธรรมชาตินะครับดูแล้วสนุกมีธรรมชาติ นะครับพระก็ได้ดูแล้วแบบ ธรรมชาติความเก่ามีอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมได้พระท่ากระดานมาให้ชมนะครับถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่า ถ้าเป็นเกตก็จะเป็นเกตบัวตูมนะนะครับถ้าเป็นเกตก็เป็นเกตบัวตูมนะครับ อ่ะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ